สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆนะครับช่องหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะก็มาพบเจอมาพบกันอีกแล้วนะครับเนาะสำหรับในที่ช่องหวยลาวนะครับก็จะเป็นหวยลาวทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับในที่ช่องทางนี้นั่นแหละนะครับในงวดที่แล้วนี่สูตรเลขนามสัตว์นี่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับนี่ มาเด่นแปดแล้วก็เด่นเจ็ด ที่มาดูตรงเลขนามสัตว์เนี่ยดูข้างหน้าเนี่ย สามห้าเนี่ยนะครับ แต่ใกล้ๆกันเลย นี่เจ็ดห้านะครับเนาะนั่นแหละที่ผมบอกให้ดูแถวเดียวกันกับสามห้าแล้วก็นับขึ้นไปอีก นะครับมาเจ็ดห้าด้วยนี่มีหกเก้าตรงๆด้วยเนี่ย นะครับ นั่นแหละแล้วก็เข้าไปนะครับบนล่างเลยเนาะนะครับถ้าดูแบบนี้นี่ อ่านั่นแหละนะครับเราก็ยินดีด้วยนะครับก็วันนี้เรามาตามกันต่อนะครับเนาะว่าจะได้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับก็ซึ่งมันไปชนกันรู้สึกว่าจะไปชนกันกับในสูตรนี้เนาะ เนี่ยนะครับ นี่ เออนะครับ นั่นแหละนะเดี๋ยวยังไงได้ดูกันนะครับในคลิปถัดไปแต่ถ้าท่านไหนไม่รู้ว่าจะเอาในเลขไหนนะครับก็รอในชุดโค้งสุดท้ายเนาะนะครับโค้งสุดท้ายบนล่างแบบนี้นะครับ นั่นแหละนะครับแล้วก็เข้าไปในที่ในนะครับหกเก้าตรงๆเนาะจะได้เป็นตัวกันนะครับ อ่ะนั่นแหละนะครับเนาะอ่าเผื่อท่านไหนชอบสูตรนะครับก็มาตามในที่ในสูตรนี้กันต่อ นะครับ สูตรนี้นะครับก็คือใช้เลขในนามสัตว์ที่เขาออกนะครับ ตรงวันที่แล้วเด่นแปดเด่นเจ็ดเนาะวันนี้ก็จะเป็นในที่ผลที่ออกครับก็จะเป็นในที่ห้า สี่ หก เก้า แล้วก็เจ็ด ห้าเนาะก็เข้าไปในที่ในเด่นแปดแล้วก็เด่นเจ็ดนะครับ งวดล่าสุดนะครับเลขนามสัตว์ สี่ตัวนะครับสี่ครั้ง ก็จะมีนะครับในที่ในหนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม อ่าสอง หนึ่งแล้วก็จะเป็นในที่ในสามศูนย์ นี่แหละนะครับเนาะซึ่ง เราจะใช้นะครับในครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองเนี่ยในหลักหน่วยเนี่ยนำมาจับมาบวกกันแล้วก็ลดแต้ม นะครับเก้าบวกกับสามนี่ก็จะเป็นสอง ลดแต้มไปก็จะเป็นหนึ่งเนี่ยสอง หนึ่งเนี่ย ผมว่ายังไงติดสอง หนึ่งเนี่ยนะครับยังไงผมว่ามาแน่นอนนะครับซึ่งลองย้อนไปดูในงวดก่อนหน้านี้ เนี่ยลองย้อนไปดูนะครับซึ่งเท่าที่ผมทำนี่ อ่ามันเข้ามานะครับหลายงวดแล้วนะถ้าทำแบบนี้นี่ ก็ตั้งแต่ในงวดที่ออกหนึ่ง สามนี่ อ่าลองดูนะครับเนาะเอาสองตัวข้างหน้านี่จับบวกกัน เก้าบวกกับสองแล้วก็จะเป็นนะครับสิบเอ็ด ก็เป็นหนึ่งลดแต้มไปก็จะเป็นศูนย์นี่ นี่ก็มาหนึ่ง นี่ในงวดนี้ งวดต่อมานะครับ เจ็ดบวกกับหกนี่ยี่สิบเจ็ดกับศูนย์ หกนี่นะครับ ครั้งหน้านะครับเนาะสองครั้งแรกอ่ะครั้งที่หนึ่งแล้วก็ครั้งที่สองหลักหน่วยจับบวกกันเจ็ดบวกหกก็ได้เป็นสาม ลดแต้มไปเป็นสองนี่ก็มาสอง ต่อมานะครับนี่งวดนี้สี่บวกกับแปด ก็จะเป็นสอง ลดแต้มไปก็จะเป็นหนึ่ง นี่นะครับ ก็มาหนึ่ง ต่อมานะครับงวดนี้เนาะ เจ็ดบวกกับห้านี่ก็จะเป็นสองอ่ะ ลดแต้มไปก็เป็นหนึ่งสองหนึ่งแล้วนะครับเนาะนั่นแหละ ช่วงนี้เลขก็เลยมาสองกับหนึ่ง แล้วก็ในงวดล่าสุด ห้าบวกกับสามนี่ก็จะเป็นแปด ลดแต้มไปก็จะเป็นเจ็ด นั่นแหละแล้วก็ล่าสุด เก้าบวกกับสามก็จะเป็นสอง สอง หนึ่งแล้วเนี่ย รู้สึกว่าจะมาหลายงวดเลยนะครับซึ่งในงวดที่ออกเนี่ย มันออกหนึ่งสาม งวดถัดมา ก็จะเป็นสองหนึ่ง งวดถัดมาก็จะเป็นห้าหนึ่ง แล้วก็งวดถัดมาก็ห้าสอง เอางวดที่แล้วนะครับก็จะเป็นเจ็ดห้า เนี่ย ซึ่งสังเกตว่านะครับถ้าดูดีๆเนี่ย มันจะมาคู่กันกับเลขคี่หมดเลยนะครับ เนี่ยหนึ่ง หนึ่ง สอง สองแล้วก็หนึ่ง สอง อ่าเจ็ด เนี่ย ตัวเด่นสองตัวมาหนึ่งตัวฝั่งเนี้ย นะครับมันเวลามันออกเนี่ยมันจะคู่กันกับเลขคี่เนี่ยสามหนึ่งห้าห้าห้าเนี่ย งวดล่าสุดสองกับหนึ่ง ก็คงต้องไปจับกับเลขคี่นะครับ เลขคี่มีตัวไหนบ้างนะครับก็จะเป็นตั้งแต่ในที่ในนะครับ สองหนึ่ง สองสามสอง ห้าสองเจ็ดสองเก้า เนี่ยเลขคี่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งเก้าเนี่ย นั่นแหละถ้าไหนชอบก็ลองนำไปจับนะครับ ซึ่งถ้ามาไล่ดูนะครับมันจะมาบนหรือมาล่าง เนี่ย หนึ่งสามมาบน สองหนึ่งมาล่าง ห้าหนึ่งไปบน ห้าสองมาล่าง งวดที่แล้วเจ็ดห้าไปบน เออสลับกันนะครับบนล่างบนล่างบนงวดล่าสุด ถ้ามาตามนี้นะครับ ก็คงต้องเป็นล่างแล้วนะครับสำหรับในงวดของวันที่ยี่สิบ กรกฎาคมเนี่ย เนี่ย สองตัวล่างนะครับ จะเป็นล่างของสี่ตัวหรือล่างของหกตัวนี้ก็ก็ลองนำไปพิจารณากันนะครับเนาะ นั่นแหละนะครับเนาะก็จะมีในอีกสูตรหนึ่ง สูตรนี้ก็จะเป็นในสูตรที่ เลขเหมือนนั่นแหละเนี่ยที่ออกในช่วงนี้เนี่ยงวดที่แล้วนี่ ก็คล้ายๆกันเลยนะครับผลที่ออกเนาะก็จะ เป็นนะครับในที่ใน ห้า สี่หก เก้าเจ็ดห้าเนี่ย เนี่ยถ้าจับสลับกันไปดีๆนี่ก็ไม่แน่เนาะเนี่ยมันออกคล้ายๆกันเลยเนี่ย ส่วนนี้ก็คือจะนำในหลักแสนแล้วก็หลักหมื่นนั่นแหละนะครับของฝั่งนี้แต่งวดที่แล้วนี่ผมนะครับ เปลี่ยนแปลงสูตรเนาะเออนะครับลองมาใช้หนึ่งกับศูนย์นี่ เนี่ยไม่มาเนาะเอาแบบเดิมดีกว่านะครับเนาะแบบเดิมก็คือหลักแสนกับหลักหมื่นนี่แหละนะครับถ้าจับในงวดที่แล้วนี่ก็ก็มีติดเจ็ดห้าอยู่นะครับแต่แต่มันเลขจุดเนี้ยมันไม่ค่อยมาเนาะก็เอาสูตรเดิมแหละนะครับ ซึ่งในฝั่งเนี้ยนะครับในงวด ถัดมานะครับก็ออกจะเป็นในที่ในสี่สอง สามห้าหกเก้าอ่ะหกเก้ามาอีกแล้ว นะครับตัวเด่นเลยก็ใช้ในสี่กับสองเนาะเป็นตัวเด่น นั่นแหละนะครับเนาะ ตัวที่จะมาจับนี่เราก็นำหลักหมื่นนี่แหละ งวดที่แล้วเราก็นำหลักหมื่นเจ็ดเนาะถ้านำเจ็ดนี่มาลดแต้มนี่ก็จะมีห้าอยู่ตรงนี้อยู่ แต่ตำแหน่งนี้มันไม่ค่อยออกผมก็เลยตัดออกไปเนาะก็ก็คงต้องจับมานะครับเนาะ สอง เพิ่มแต้มไปหนึ่งก็จะเป็นสามมาลดแต้มมานะครับก็จะเป็นหนึ่งศูนย์เก้าอ่ะจับไปทั้งหมดนี่แหละ นะครับก็จะเป็นเนาะในที่ในสี่เก้าสองเก้า สี่ศูนย์สองศูนย์สี่หนึ่งสองหนึ่งสี่ สองสองสองนะครับแล้วก็ในที่ในสี่ สามสองสามเนี่ย นี่แหละสูตรนี้นะครับ ก็ยังไงก็ขอให้มาตามแบบนี้แล้วกันนะครับ ซึ่งจับไปชนกันกับในสูตรเมื่อกี้เนี่ย มีเลขที่ชนกันนะครับ สองเก้า อ่ะยังไงเนี่ย สองเก้านะครับสองเก้าที่ชนเนาะเออนะครับ สองเก้าแล้วก็จะเป็นในที่ในสอง สองสามสองหนึ่ง นี่แหละนะครับสองหนึ่งสองสามสองเก้าเนาะที่ชนกันนะครับเนาะนี่แหละสามคู่นี้ อยากจะลองนำไปเน้นได้นะครับเนาะ แต่ถ้ามันมันยังเยอะลองลองลองมาดูในนะครับเลขนามสัตว์เนาะ เผื่อจะเหมือนในงวดที่แล้ว เนี่ย เผื่อจะเหมือนในงวดที่แล้วงวดที่แล้วนี่เป็นสามห้าเนาะ นี่สูตรนี้นี่ สามห้างวดนี้ก็จะเป็นหนึ่งเก้านะครับ แถวเดียวกันกับหนึ่งเก้านี่เลยครับ ก็นับขึ้นไปข้างบนสามแถวนี้ แล้วก็ลองมาดูในในในเลขที่สูตรได้เมื่อกี้นี่สองกับหนึ่งนี่ นี่หรืออาจจะจับคู่ ชุดนี้ไม่ถูกใจนะครับอาจจะไปจับ ของท่านเองเนาะ นำไปเด่นหนึ่งเด่นสองเนี่ยครับมีตรงไหนบ้าง หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเนี่ยหนึ่งสองสองหนึ่งเนี่ยเด่นหนึ่ง แต่ถ้าชอบสองนี่ก็อาจจะน้อยหน่อยนะครับก็สองศูนย์สองหนึ่งมีแค่นี้ เนี่ยสองศูนย์สองหนึ่งนี่รู้สึกว่าจะมีชน ในนี้สองหนึ่งเนาะ เนี่ยแต่หนึ่งนี่นี่แหละ ในชุดนี้แหละ ถ้าชอบหนึ่งนี่ ก็ หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้านี่ก็อาจจะตัดหนึ่งหนึ่งไปก็ได้ เนาะถ้ามันเยอะไปในสูตรนี้นี่ ถ้าชอบหนึ่งนะครับจับไปเลยสองหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้านี่แหละ นะครับยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันเนาะในสูตรนี้นะครับ ก็ลองนำไปดูนะครับเป็นแนวทางเท่านั้นเด้อนะครับเนาะอ่ะนะครับใครอยากจะได้เลข นะครับนามสัตว์ก็นี่แหละแถวเดียวกันกับหนึ่งเก้านับขึ้นไปสามแถวนี่แหละ หรืออาจจะไม่ชอบเด่นหนึ่งเด่นสองนี่ก็อาจจะนำจับไปเด่นห้าชอบเด่นห้าเนาะนี่ มีในนี้นี่แหละนะครับผมว่าที่ออกในงวดวันที่ยี่สิบนะครับ ก็ยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับหากในคลิปนี้ผิดพลาดประการใดนะครับหรือว่าจะได้เอ่ยไปไม่เหมาะไม่ควรก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยเด้อนะครับถ้าไม่รู้ว่าจะเอาในสูตรไหนคลิปไหนก็รอแล้วกันนะครับเนาะในชุดโค้งสุดท้ายนะครับสรุปนะครับให้อีกทีเนาะนะครับสรุปว่ามันมีเลขไหนที่พอจะมีโอกาสมานะครับเหมือนในงวดที่แล้วเนาะก็เข้าไปตรงๆหกเก้าเลยนะครับเสียดายเนาะเสียดายสามตัวนะครับเนาะในอีกสูตรหนึ่งนี่เออนะครับเกือบไปแล้วนะครับเนาะเกือบไปแล้วเนาะน่าจะเป็นหกนะครับเนาะ เป็นเก้านะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปถัดไปนะครับเดี๋ยวได้ดูสูตรนี้กันนะครับเนาะอ่ะก็ขอบคุณนะครับสำหรับในการติดตามนะครับแล้วก็รับชมนะครับแล้วพบกันใหม่เนาะในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ